แมวจรครับ ไม่รู้ชื่อนะ ผมเรียกมันว่าไอ้ส้มอ้วน มาขออาหารหลายวันแล้วครับ มาขออาหารทุกวันเลย หิวไหมเองหิวไหม หิวใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อันนี้นะคืออาหารเม็ด ที่ผมผสมแล้วครับ มันจะมีอยู่3อย่างนะ3รสชาติ ปลาทูน่า อันนี้ไม่รู้รสอะไรนะเม็ดกลมๆ แล้วก็อันนี้รสทะเลหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอผสมคลุกเคล้ากันปุ๊บเป็นอาหารแมวครับ ผมก็ให้แมว ของผมกินนี่แหละ เอาไอ้ส้มอ้วนนี่เอา นี่ เอา มันทนไม่ไหวมันหิวครับ เอา แมวจรไม่ให้จับครับไอ้แมวจรนี่ให้จับนี่กินนี่ จะได้ไม่มีไก่มากวนกินเลย อร่อยไหม นี่ เอากินเลยกินเลย โอเคเท่านี้แหละนะ เหมือนใส่บาตรแต่เช้าครับ ก็คือทำบุญนะให้ทาน โอเคเพื่อนๆที่ชอบการทำบุญกับ สรรพสัตว์นะครับอนุโมทนาบุญได้เลย จบ เฮ้ยส้มอ้วนเอาอีกไหม เดี๋ยวคอยดูกันครับว่ามันกินหมดไหมถ้ากินหมดก็ให้อีก แต่ว่าถ้าพอแล้วก็ไม่ให้อีกครับเพราะว่าเดี๋ยวมดจะมาขึ้นครับ เมื่อกี้ครับส้มอ้วนกินหมดครับแถมเลยเมื่อกี้แถมแล้ว